สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวอยู่กับเจ้าตัว Ativ Sport ตัวเริ่มต้นของตัวน้องเล็กของเรานะคะ ราคา 549,000 บาท พร้อมจัดโปรพิเศษสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำรถคันนี้ไปใช้งานเหมาะกับลูกค้าที่ใช้งานจริง ๆ เลยนะ คันนี้นะคะจัดโปรให้เลยออกรถ 55,000 บาทนะคะผ่อนอยู่ที่ 6,831 บาท นาน 8 ปี โปรนี้ไม่ใช่โปรสบายดีนะคะ เป็นโปรผ่อนนาน 8 ปี จบพร้อมโอนเล่นได้เลย ไม่มีสัญญาต่อช่วงที่ 2 ดาวจัดโปรที่คุ้มที่สุดมาให้ลูกค้าแล้ว ไม่ต้องไปซื้อตัวท็อปค่ะ ซื้อตัวเริ่มต้น feel ตัวท็อปจัดตัวนี้ได้เลย เพราะดาวจัดออปชั่นได้เต็มนะคะ ออกรถ 55,000 ได้ตามนี้ Ativ ตัวสปอร์ตราคา 549,000 เนี่ย ทุกคนจะมองว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นออปชั่นล้น แต่จะบอกว่าออปชั่นของเขาไม่ได้แย่นะ ออปชั่นเขาดีมากลูกค้าที่จะซื้อรถคันนี้ไม่ต้องห่วงว่าตัวนี้จะออปชั่นล้นดาวจัดออปชั่นที่ขาดไปให้มันเหมือนตัวท็อปเลยซื้อรถตัวเริ่มต้นได้ feel ราคาตัวท็อปและด้านหน้านี่คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์เขาก็มีมาตั้งแต่ตัวเริ่มแล้วนะ นี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Ativ Sport สวยหรูไม่แพ้ตัวรุ่น Smart แล้วก็ตัวรุ่น Premium Luxury เลยค่ะ ตัวนี้นะคะภายนอกได้หน้าตาอย่างนี้นี่คือตัวท็อปตัวล่างนะคะ ตัวเริ่มต้นเลยล้อแม็กก็มาเรียบร้อยแล้วในรุ่นตัวสปอร์ตมาจากโรงงานเลย 195/50 R6 นะคะ แต่ว่าในรุ่นของตัว Ativ Sport เนาะไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ในเรื่องของตัวข้างบอดี้ตัวนี้ ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสซื้อตัวนี้ไปได้เลยนะคะด้านข้างถัดมานะคะ ดาวติดตั้งในเรื่องของกันสาดแล้วก็ฟิล์มไฮคูเซรามิกนะคะ ให้กับลูกค้ากันสาดแท้ฟิล์มนะคะ ลูกค้าเลือกได้ดำนอกใสในนะคะไฮคูเซรามิก 40 60 80 ค่ะกรอบรองมือจับแบบ Kevlar ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัว Ativ ตัวเริ่มต้นกุญแจเขาเป็น keyless มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ลูกค้าใช้ปุ่มสัมผัสก็สามารถเปิดรถได้อย่างสะดวกสบายได้เลยค่ะ และที่สำคัญด้านในมาดูกันเลย สิ่งที่อัปเกรดให้กับลูกค้าอยากจะนำเสนอมากนะคะ ในเรื่องของเบาะ ซึ่งเดิมตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้ของน้องยะจาก FC มีนบุรีนั่นเองนะคะ อัปเกรดจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนัง ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงเบอร์กันดีนะคะ ตกแต่งเป็นลายข้าวหลามตัดซึ่งเหมือนกับตัวท็อปเบาะแบบนี้จะเป็นสไตล์สวยหรูในแบบ luxury ของตัวท็อปเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ตรงนี้ดาวบุตรงพนักเท้าแขนให้ด้วย แล้วก็ นี่เลยแผงประตูด้านคนขับนะคะ สวยหรูสไตล์ Luxury นะคะ แต่ว่าอยู่ในรุ่นสปอร์ตคุ้มแบบนี้ไม่มีเลยอีกแล้วนะคะสำหรับช่องนับดาวโตโยต้าจัดมาได้เลยนะคะ ดาวจัดโปรมาให้ด้านล่างนะคะ มีการติดตั้งในเรื่องของเซตไฟส่องสว่างเท้าแบบ LED ในเรื่องของตัวจอนะคะ ตัวจอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto และดาวก็จะมีการติดตั้งในเรื่องกล้องถอยรถนะคะ ให้กับตัวรุ่นสปอร์ตซึ่งตัวนี้จะไม่มีเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ให้นะคะ จัดเต็มมาเลยแอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลมาเรียบร้อยแล้วนะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้ออปชันไม่ได้น้อยหน้าเลย มาดูในส่วนด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็คือ feel ของตัวท็อปเลย เพราะว่าดาวมีการติดตั้งแอร์หลังของแท้โตโยต้าให้กับลูกค้า เพื่อความเย็นสบายที่ทั่วถึงแอร์หลังแล้วก็เบาะหนังแบบสไตล์พรีเมียม luxury ที่มีในรุ่นท็อปนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องซื้อตัวท็อปและตัวนี้ดาวจัดให้ได้เลย ในเมื่อดาวจัดตัวแอร์หลังให้ได้ เบาะแบบตัวท็อปให้ได้จะซื้อตัวท็อปไปทำไมนะคะ ราคาแค่ 549,000 ประหยัดไปได้ตั้งหลายแสนเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ภายนอก ดาวลืมแจ้งว่าดาวมีการอัปเกรดในเรื่องของครีบฉลามให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบเสาอากาศนะคะ รถตัวนี้นะคะ ดีไซน์มาแบบตัว fastback นะคะ สไตล์รถยุโรป feel นี้ขับสวยๆ เท่ๆ ไปคาเฟ่ถ่ายรูปชิคๆ cool ๆได้เลย ด้านท้ายก็ไม่น้อยหน้าค่ะ มีการติดตั้งในเรื่องของถาดปูท้ายให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ข้างหลังดาวคืนให้ แล้วก็เบาะผ้าอันนี้คืนให้กับลูกค้าสำหรับตัวนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่จะเอาไปใช้งานจริง ๆ ไม่เน้นออปชันอะไรมากในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะคะ จัดไปได้เลยออกรถคันนี้ 55,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ปลายๆ 6,831 บาทนั่นเอง เห็นคลิปนี้โทรหาพี่ดาวได้เลยนะคะ จัดได้เลยนะคะ ในรุ่นของตัว Ativ Sport และที่สำคัญนะคะ จะซื้อตัวไฮบริดราคาก็แพง จะซื้อรถไฟฟ้าก็ไม่กล้าใช้ คันนี้ตอบโจทย์ได้เลยราคา 549,000 ออกรถแค่ 55,000นะผ่อน 6,831 บาท จัดออปชั่นตัวท็อปมาให้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างสอบถามมาได้เลยค่ะ แอดไลน์ได้นะคะ วันนี้เราลากันกับคลิปตัว Ativ Sport นะคะ ลูกค้าตั้งงบเงินดาวน์มาได้เลยนะคะ โปรมีหลากหลายนะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเลือกใช้ดอกเบี้ย 0%ถ้าอยากได้ 0%ก็แจ้งดาวมาได้เลย วันนี้เราลากับเจ้าตัว Ativ Sport ตัวนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ